ว่าสิมาเก็บเห็ดหลายๆ มื้อนี้ ทำยังไงเนาะจ้า แม่เอมม่าจะได้เห็ดไหม เพราะอะไร อากาศมันเริ่มเย็นเนาะ ลืมถุงมือนะ ลืมถุงมือเอามาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี่ย ลืมถุงมือมา อากาศมันเย็นมันก็จะหนาวด้วยจ้ะ ใส่ถุงมือ จะขับรถไปเอาก็ไม่คือเนาะ <laughs> มันพอกระเทิน ดอกมันถ้านานๆไม่มาเก็บนี่ก็จะเปื่อยได้จ้ะ เพราะว่ามันแดดเป็น ว่ามัน 3 อาทิตย์แล้วบ่ ฝน มันฝนตกเป็น 3 อาทิตย์แล้วบ่จ้ะ เพิ่งมีแดดหน่อยๆวันนี้จ้ะ ก็เลยมาเก็บเพิ่น แม่เอมม่าก็เลยขอออกบ้านจ้ะ หลังจากที่อยู่ในบ้านนานมากแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอมม่าหยุดโรงเรียน เป็นช่วงหยุด จะบอกว่าหยุดพักร้อนก็ไม่ใช่เนาะจ้ะ หยุดช่วงโรงเรียนใบไม้ร่วงจ้ะ โรงเรียนหยุดอาทิตย์หนึ่ง แกล้งชวนเอมม่าว่าไปกับแม่ไป บ่ว่าซั่น <laughs> ลูกบอกว่าไม่มาว่าซั่น หลังจากที่หยุดเข้าป่าเห็ดไปนานแล้วนะจ๊ะ หยุดเข้าป่าเห็ดไม่ใช่ 2-3 อาทิตย์เหมือนกันแล้วบ่ เพิ่งมาอีกนี่แหละ ที่มาเก็บวันนี้ก็เป็นเห็ดทรักคันทาแลนได้จ้ะ เป็นเห็ดมันปูขาส้มจ้ะ สวยมาก ขาส้มและดอกก็ออกส้มๆเนี่ย เริ่มจะเปื่อยเลยได้จ้ะ ฝนมันตกเนาะ แล้วมันบานเต็มที่แล้ว ฝนก็ตกใส่อย่างเงี้ย โอ้ย เริ่มเย็นมือแล้วทีเนี้ย อันนี้เป็นทางกวางนะจ๊ะนี่ เป็นร่องทางกวางนี่ กวางมาหากินอาหาร อุ้ยนะ เยอะได้จ้ะเพียงแต่ว่า เกิดแซมกับหญ้าแล้วก็ต้น ลูกต้นบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะมันก็เลยจะเก็บยากหน่อย วันนี้ว่าจะทำ หมูปิ้งให้ลูกชายกินนะจ๊ะให้พี่เอส บอกว่าจะกินหมูปิ้งว่าสั้น ก็เลยพากันไปตลาดกับเอมม่ามาหั่นหมูปิ้งหมักไว้แล้วจะกลับไปบ้านก็จะปิ้ง ให้คุณสากินด้วย นะคะ เพราะว่ารอบนี้พี่เอสมา2 อาทิตย์เนาะจ้ะ ปิด ภาคฤดูของโรงเรียน ค่ายทหารก็ปิดด้วยว่าซานแต่ปิด2 อาทิตย์ ค่ายทหารนะแต่โรงเรียนเอมม่าปิดอาทิตย์เดียวเนี่ยอันนี้ไหมมันเปื่อยแล้วก็ลูกทากมากินเนี่ย ไม่เอาด้วยอันเนี้ย เมื่อกี้ได้ เห็ด มันปูขาน้ำตาลมาน้อยหนึ่ง แซมๆมาน้อยหนึ่งเก็บไปแล้ว อันเนี้ย มันปูขาส้มจ้ะ ขาเรียวสวยงาม ในครึ่งตะกร้าเลยเด้อนะ เริ่มมืดแล้วเด้อเริ่มมืดแล้ว หาอีกจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะหาอีกจักหน่อยก่อนค่อยจะกลับบ้าน รอให้มืดก่อนตอนนี้ยังไม่มืดแค่ใกล้เนาะ ก็พอดีเอาเต็มตะกร้าพอเพราะว่าถ้าเอาไปเยอะมันก็จะไม่มีที่ตากเนาะจ้ะเพราะว่าแม่เอ็มม่าจะตากในห้องรับแขกจ้ะ ห้องรับแขกจะเปิดไอ้ฮีเตอร์เปิดแอร์อุ่นไว้เนาะ เอาเต็มตะกร้าพอดี เต็มตะกร้านี่ก็หนักได้จ้ะ เพราะว่าเห็ดมันโดนน้ำฝนเนาะ มันก็จะ หนักกว่าปกติ ไปแล้วจ้ามีทั้งหญ้ามีทั้งเห็ด ปนเปผสมกันไปเนาะจ้ะ หนักอยู่หนักอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะจ้ะน้ำเยอะ น้ำ ฝนตกกลับบ้านแล้วจ้า ให้คุณสาไป5 ไม้จ้ะกินหมดไปแล้ว เหลือไม้หนึ่งกินบ่เบิดดอกมันหลายผลอันนี้มันไหม้จะตัดออก แล้วพี่เอสก็ยังไม่มากินให้คุณสากินไปก่อน ไหม้ก่อนสุกซะบ่น้อนี่ โอ้ย โอ้ย เป็นอย่างนี้เราต้องรีบเอาออกนะจ๊ะ มันจะไหม้แล้วค่อยย่างใหม่จ้ะ เอาไฟลงแล้วก็ออกซะก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าไฟมันแรง มันโดนน้ำมัน ขนาดไอ้ไม้เสียบเนี่ย จุ่มน้ำเลยนะจ๊ะ ก็ยังไหม้อยู่ บัดทีนี้ก็จะตัดขาเลยจ้า สำหรับเห็ดอันนี้แม่เอมม่าว่าตัดเอากรรไกรตัดขามันจะง่ายกว่า จะถนัดกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะจ้ะ บางคนเขาก็จะเอามีดตัดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นป่าที่แม่เอมม่าไปหานะพี่น้อง คือมันรกเนาะจ้ะ มันหญ้าแห้งหลาย แล้วก็มีมอสนำ แต่ว่ามอส หญ้ามอสไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าหญ้าแห้งเยอะเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นใบของต้นสนร่วงลงมาจ้ะ มันก็จะแบบขี้เหงื่อเยอะนะจ๊ะ ก็จะตัดขาแล้วก็จะเลือกพวกเศษใบไม้อะไรออกทีหลังเลยจ้ะเด้อ ตัดก็ทีละดอกทีละดอกนะจ๊ะ ปกติถ้าเห็ดอันนี้แม่เอมม่าจะชอบเอากรรไกรไปตัดที่ตรงเวลาเราเก็บเราจะกรรไกรตัดขาไปเลยนะจ๊ะ กลับมาถึงบ้านเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าทำความสะอาดอีกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าป่าที่แม่เอมม่าหานี่ก็คือมันรกเนาะจ๊ะ หญ้าแห้งเยอะ ทั้งหญ้าแห้งหญ้าไม่แห้งเยอะเนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยแบบเอากรรไกรตัดไม่ได้จ้ะ ก็เลยต้องดึงทีละดอกสี่ห้าดอกแล้วเราค่อยมาตัดขาทีหลังจ้ะ ตัดขาไปแล้วก็ทีนี้แม่เอมม่าก็จะได้ฉีกจะดอกไหน มันดอกใหญ่เราก็จะฉีกออก เพราะว่าเวลาเราตากแห้งมันแบบจะได้แห้งง่ายเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าแดดที่นี่ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจ้ะ เพราะแดดมันไม่แรงเนาะ มันไม่แรงเหมือนหน้าร้อนนะแม่จ้า ตัดขาเสร็จแล้วจ้ะ หาเก็บขี้เหงื่อออกก่อนนะ เก็บขี้เหงื่อ ดูสิเนี่ย ตรงนี้ดอกใหญ่มากเนี่ย แยกดอกใหญ่ไว้ถ่ายรูป ใบไม้แห้งนะจ๊ะ แต่ว่าพอมันแห้งแล้วเราก็จะมาเลือกเอาอีกรอบนึงแล้วจ้า ตรงนี้ยังไม่แห้งก็เลือกออกก่อน เพราะว่าเห็ดตากแห้งอย่างที่บอกนั่นแหละ เราไม่ได้ล้างเนาะจ้ะ ถ้าล้างนี่ยิ่งจะแห้งยากเด้อ หญ้าแห้ง หญ้าเปียก หญ้ามอสไปจั่งซั้นละจ้ะ ออก จ้ะ เลือกๆ ไปเรื่อยๆ ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ฉีกเนาะจ้ะ จะได้แห้งง่ายๆ มีหญ้าแห้ง มอส เปียกๆอย่างนี้ไม่รู้จะแห้งง่ายหรือเปล่าเนี่ย เปียกน้ำฝน ฝนตกจะเป็นเดือนแล้ว แค่นี้เลยนะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อาทิตย์หนึ่งจะแห้งไหมเนี่ย